สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนวงานคอตั้ง สร้างในตัวนะคะ ผ่านหน้า แบบปกเนี่ยเขาจะนอนๆสร้างในตัวนะคะ เป็นแนวงานแขนเลย เสื้อสั้นๆนะคะ มีเกล็ดข้างใต้ทรง ด้านหลังเนี่ยจะปล่อยแบบ หลวมๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะ เย็บ เกล็ด ให้ข้างหลังเขากระชับนะคะทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อก 38 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบนะคะ EP ที่ 169 เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยเสื้อไม่หงายหลังนะคะ สวมใส่สบายไม่ต้องคอยดึงเสื้อมาด้านหน้า ช่างลงไว้8ไซส์นะคะ เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบมาได้ แต่นี้แม่แบบเนี่ยเขาจะเป็นทรงหลวม เราจะเข้าเอวนิดนึง 1 เซนค่ะ ตามแบบจะมีเกล็ดข้างใต้ทรงนะคะ แต่นี้ความยาว แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ไซส์ L ก็จะใช้ประมาณเส้นหน้าท้อง สะโพกเล็กนะคะ ถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็ลงมาครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ วัดขึ้นด้านข้าง 1 เซน สาบเป็นลังซิกแซกนะคะ สาบเนี่ย จะ ทำแบบ2อย่างนะคะ วัดออกมาจากเส้นกลางเนี่ย2 เซนก็ได้ หรือว่าจะแบ่งครึ่ง เซนครึ่งเซนครึ่งก็ได้นะคะ เป็นสาบแบบพับครึ่ง อันนี้ช่างจะวัดออกมา2 เซนนะคะ เป็นลังซิกแซก 2 เซนค่ะ ได้แล้วตีมาเลยค่ะ สาบแบบนี้เผื่อผ้าในตัวออกมาได้เลยนะคะ เป็นเผื่อผ้าประมาณ3 นิ้วครึ่งได้เลย คอลึก จากปุ่มคอลงมาประมาณ3 เซน ตีตรงๆมาค่ะ จากข้างคอนะคะ2เซน จุดนี้นะคะ2เซน ตีขนานมากับเส้นคัดไหล่นะคะ เราจะปิดคอนะคะ จากจุดอกสูง มาที่ปุ่มคอค่ะขยับมานิดนึง ปิดมาที่1เซนค่ะ แต่นี้ดูเกล็ดข้างใต้ทรงนะคะ เส้นนี้ไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับอกสูง ถ้าอกสูงเขาต่ำเส้นนี้ก็จะต่ำลงมานะคะ หรือว่าจะแบ่งครึ่ง เส้นเอวกับเส้นอกแบ่งครึ่งก็ได้นะคะ แต่อันนี้อกสูงก็สูงเราก็จะลงจากเส้นอกมาประมาณ8เซน จากจุดนี้นะคะ8เซน ลดทรงค่ะ5เซน จุดนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ อกเขาพุ่งเกินไปลดลงมา5เซนนะคะ ตอนนี้เราก็จะปิดเกล็ด ตัดแยกมาก่อนค่ะ ได้แล้วปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ เพื่อนๆที่มีแม่แบบแล้วนะคะ ที่สั่งแม่แบบไปเนี่ยสามารถทำตามได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่มีแม่แบบนะคะไปสร้างได้เลยค่ะ อันนี้ไซส์ L อยู่ที่ EP 169 วงแขนไม่ปิดนะคะเป็นงานแขนเลย ปิดคอ ได้แล้วเราก็มาแทรกกระดาษค่ะทำเกล็ดข้างใต้ทรง เรียบไปเลยได้นะคะ เพราะว่าไซส์เล็ก ถ้าไซส์ใหญ่จากจุดนี้มาเนี่ยประมาณ3เซน อันนี้ไม่ถึงนะคะ ประมาณ2เซนครึ่ง ก็แยกเรียบมาเลยค่ะ ถ้าไซส์ใหญ่ก็3เซนนะคะ ถ้าใหญ่มากเนี่ยเขาจะเกิน3เซน เราก็ขยับมานะคะ ให้ได้3เซน แต่ตัวนี้ไซส์เล็กก็เรียบได้เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ จากจุดตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นอกสูงต่ำเนี่ย ช่างจะแบ่งครึ่ง เพื่อที่อกเขาจะได้ไม่ต่ำมาก แต่ตัวนี้อกสูงเขาสูง ช่างก็ใช้เส้นล่างเลยนะคะ อันนี้เป็น เย็บ เกล็ดแนวเนี้ยเหมาะกับ คนที่มีหน้าท้องนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาจะไม่มีเกล็ด เขาจะไม่รัดหน้าท้อง คนที่มีหน้าท้องเนี่ย ด้านหลังจะเล็ก ก็จะไปมีเกล็ดด้านหลังนะคะ จะทำให้ดูแบบ มีหุ่นที่สวยขึ้นนะคะ คือไม่เน้นหน้าท้อง แล้วก็เป็นเน้นเอวด้านหลัง จะทำให้มีรูปร่างที่ดูสวยขึ้นนะคะ อันนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดมาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะต้องทำแขนเลย มาดูในส่วนของคอ ได้แล้วแล้วก็โค้งเลยค่ะ ไม่เอาออกวีวีนะคะ ถ้าวีวีเนี่ย ตรงเนี้ยผ้าเขาจะเหลือ ถ้าเป็นแนวคอตั้งเนี่ย บางทีเขาจะมีเหลือ ก็จะออกให้เขากลมนิดนึง เป็นมุมฉากนะคะ ขึ้นไปเลยค่ะ ดูที่คอหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ ไล่มาค่ะ วัดลง1เซน วัดคอหลังค่ะ ตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ 9 เซนครึ่ง แล้วก็วัดขึ้นมาได้เลยค่ะ 9 เซนครึ่ง โอบคอนะคะ 1 เซน เราจะใช้เส้นนี้นะคะ เส้นนี้ไม่ใช้ วางเป็นมุมฉากค่ะ เราจะทำ คอตั้งอยู่ที่3 เซน 3 เซน สร้างในตัวนะคะ ตามแบบคอเขาจะนอนนอน เราก็สร้างในตัว อันนี้เขา เลยออกมาเลย เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีเม็ดกระดุม 1 เม็ด อันนี้เราขีดค่ะ เราจะแยก 2 ช่องนะคะ กะเอาค่ะ ตัดออกมาเลยค่ะ อันนี้ตัวเสื้อเผื่อ ผ้าไปในตัวเลยนะคะ แยก2ช่องนะคะ ที่เราขีดไป จะแยก ไม่ถึงครึ่งเซนนะคะ 0.3 หรือจะครึ่งเซนก็ได้ ถ้าต้องการให้เขาแบบว่า พอเงือบขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ครึ่งเซน ได้แล้วเราก็แต่งค่ะ ให้เขากลมกลืนกัน ขึ้นคอดูค่ะ แล้วก็ไปขึ้นหุ่นอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ เราจะขึ้นมานิดนึง ก็จะไม่นอนแบบ ลาบไปทีเดียว จะมีนิดนึง อันนี้แขนเลย ไม่ต้องปิดวงแขนนะคะ เป็นแขนเลย ยังไงตรงนี้เขาก็จะเหลืออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแนวงานแขนเลย ไม่มีวงแขน เขาก็จะเหลืออยู่แล้ว อันนี้เราไม่ต้องปิด ตีมาเลยค่ะ ตรงๆ ตามแบบแขนเลยจะไม่ยาวมาก 10 เซนหรือ 12 เซนได้นะคะ แต่ตัวนี้ดูแล้วประมาณ 10 เซน ก็จะไม่ค่อยยาว จากเส้นอก เราลงประมาณ 3 เซน ตีมาเลยค่ะ แต่เนี้ยเราจะกดลงมานิดนึง ไม่นั้นอันเนี้ยเขาจะชี้เกินไป เราจะให้เขา งุ้มลงมาหน่อยนึง ถ้ามีงานขายทั่วๆไปที่เห็นนะคะ บางทีจะมีแบบ 1 เซนเนี่ย เขาก็จะไม่งุ้มมาก เขาก็จะชี้ๆ แต่ว่าจะพับง่าย เพราะว่าเขาไม่ค่อยงุ้ม ส่วนมากช่างจะทำประมาณ 2 เซนถึง 3 เซนนะคะ ตัวนี้ไซส์เล็ก ต้นแขนเล็ก เราก็ลงมาได้ 3 เซน ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ย 2 เซนได้นะคะ ตีมาที่ปลายไหล่เลยค่ะ ได้แล้วเราก็แต่งตรงเนี้ยให้เขามนๆ แต่นี้เราก็แต่ง เส้นเอวนิดหนึ่ง ตรงเนี้ย เขาเป็นเส้นตรง เขาจะแข็งไป เราใช้ไม้โค้ง ให้เขาดูหวานขึ้นมานิดนึง มาที่เราจากเส้นอกลงมา3เซนนะคะ วางให้เขาหายไปนิดนึง อันนี้ไม่ต้องดามนะคะพับได้โค้งแค่นี้พับได้ ตรงนี้เราก็แต่ง เสื้อ ตอนนี้เราลงมา ตรงนี้ให้เขาหายไปได้เลยเพราะว่าเป็นเสื้อสั้น ก็จะได้ไม่ชี้ตรงนี้ ให้เขาตรงๆมาได้เลย ตัวนี้เรางุ้ม3เซนนะคะ แขนเลยเนี่ย10เซน ตอนนี้ด้านหลัง สาบเผื่อผ้าออกมาในตัวเลยนะคะประมาณ3นิ้วครึ่ง3นิ้วถึง3นิ้วครึ่ง ความยาวเสื้อ เท่ากันนะคะ สะโพกเล็ก วัดขึ้น1เซนด้านข้าง จุดนี้มาเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ด้านหลังจะมีเกล็ดไหม ถ้าจะเป็นทรงหลวมๆก็ได้นะคะแต่ส่วนมากถ้ามีเกล็ด ข้างใต้ทรงเนี่ยด้านหลังจะมีเกล็ดเย็บนะคะ ด้านข้างนี่เราเข้า1เซนเท่ากับด้านหน้า ถ้ามีเกล็ดนะคะจากเส้นกลางหลังกับ ด้านข้างเนี่ยแบ่งครึ่ง ช่วงนี้เขากว้างนะคะเราวัดถัดมาด้านหน้า1เซน ตีตรงๆมาค่ะ จากเส้นเอวนะคะลงมา15เซนเป็นปลายเกล็ด เย็บธรรมดานะคะเราใช้แค่2เซนครึ่ง ตีตรงๆมาเลยค่ะ เป็นงานทบ ด้านหลังนะคะ แขนเลย ตีตรงๆมาได้เลยนะคะ ของช่างเสื้อแม่แบบเนี่ยที่ปรับไหล่แล้วเนี่ย ด้านหลังเขาจะสูงกว่าด้านหน้า2เซนนะคะ จะไม่มีปัญหาเรื่องการหงายหลังนะคะ เพราะว่าสูงถึง2เซน อันนี้เราก็งุ้ม ชิ้นหน้าเราลงจากเส้นอก3เซน ลงเท่ากันค่ะ3เซนจากเส้นอก ตรงนี้ไม่ตายตัวนะคะ ที่ลงเนี่ย2เซน2เซนครึ่ง3เซนได้เลยนะคะ แล้วก็ตีตรงๆมาค่ะ ชิ้นหน้างุ้มลงมา3เซน เท่ากันนะคะ เราก็แต่งปลายไหล่ค่ะ ให้เขาโค้ง ตรงนี้เราก็ใช้ไม้โค้งมาค่ะ ให้เขาหายไปนิดหนึ่ง ตรงนี้เราก็ ตรงๆมาได้เลยค่ะ เสื้อสั้น อันนี้ ตอนนี้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ย ในจุดเนี้ยจากเส้นอกเราจะลง ได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ ไซส์ L ต้นแขนประมาณ 28 ต้นแขนนะคะ เราบวกหลวม 8 เหมือนกับเสื้อที่มีแขนนะคะ เท่ากับ 36 แต่ถ้าต้นแขนใหญ่ๆเนี่ยบวก 10 ได้นะคะ ถ้าผอมมากๆบวก 6 ก็ได้นะคะ แบบตัวเล็ก อันนี้เราก็วัดดูค่ะ 36 หน้านะคะ แล้วก็หลัง รวมกัน คือต้นแขนบวก 8 ถ้าสำหรับคนที่ กะไม่ถูกนะคะ บางทีไซส์ใหญ่เนี่ย เราก็วัดค่ะ ชิ้นหน้าได้ 16 มาถึงจุดนี้นะคะ จากที่เราลงมา 16 รวมกับชิ้นหลัง อันนี้ได้35 35ก็เท่ากับบวก7ก็ใช้ได้นะคะ ใส่ L 35 หน้าหลัง ดูว่าเสื้อจะหงายหลังไหม เวลาเย็บแขนเลยนะคะ ให้เข้าไหล่ก่อน ด้านข้างยังไม่เข้านะคะ เข้าไหล่มาก่อน แล้วก็รีด ตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าเราเข้าข้างเนี่ย ตรงนี้จะรีดยาก รีดให้เรียบร้อยแล้วถึงจะเข้าข้างนะคะ อันนี้เราเช็คดูว่า เสื้อเขาจะหงายหลังไหม ใช้จุด ตรงที่เย็บลงมานะคะ เย็บล็อก เย็บแล้วก็ถอยหลัง ด้านหลังเขาจะสูงกว่าด้านหน้า ของช่างเนี่ยสูงมาก เพราะว่าเราปรับไหล่ ด้านหลังเนี่ยสูงกว่าด้านหน้าถึง2เซนนะคะ อันนี้2เซนครึ่ง เราสามารถกดลงมาได้อีกนะคะ ให้เขางุ้มชิ้นหลังให้เขางุ้มลงมาได้อีก ตัดทิ้งไปประมาณ1เซนก็ได้นะคะ ให้เขาต่างจากชิ้นหน้าเซนครึ่งถึง2เซนเนี่ย เราจะได้งุ้มๆนะคะ ตัดทิ้งไปสัก1เซน อันนี้ก็จะเหลือเซนครึ่งก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่หงายหลัง ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ